สวัสดีค่ะ
อันนี้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคย ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเตอร์ด้วยนะคะ ก็อันนี้จะเป็น เอ่อแอดเตอร์พามาหากับข้าวเย็นนะคะ หน่อไม้เนาะแต่ว่าดูจากทรงแล้ว น่าจะได้เป็นอาหารเย็นของยุงก่อนนะคะ
วันนี้เรามาบริจาคเลือดนะ
อืม บริจาคเลือดจริงๆ เรามาตามหาหน่อไม้นะหน่อไม้เยอะมากเลย ช่วงนี้หน่อไม้ออกอย่างเยอะเลยนะคะ ทั้งหน่อเขียวหน่อขาวนะคะ เต็มเลย เราก็จะขุดหาแสะๆไป รีบหารีบกลับนะ เพราะว่าแอดเตอร์ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมา คิดว่ายุงจะไม่เยอะเนาะ
อืม
อย่าคิดเลยเขาบอกแล้วยุงเยอะ
มันเยอะธรรมดาเนี่ยมันยุงชุม
เยอะยุงยุงเยอะจัดๆ
อืม
ยุงชุมมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรา
น่าจะมีคนมาหาก่อนนะนะ
อือฮึ
เขาไม่เอาหน่อเขียวเลยนะ
ใช่ ก็ฤดูนี้เนี่ยหน่อไม้มันเยอะเขาจะเอาแต่หน่อขาวขาวมันทั้งหมดเลย หน่อเขียวนี่เขาไม่เอาเลย
เรา
ส่วนเราก็หาไม่เป็นแล้วก็เอาหน่อเขียวไปก่อนนะ ไปค่ะหากันต่อค่ะ เจอแล้ว
หน่อใหญ่มากเลยนะ
หน่อใหญ่แต่ว่าเป็นหน่อเขียวนะคะ พ้นจากดินแล้ว หน่อเขียวนี่ก็ ทำกินอร่อยเหมือนกันนะคะ แต่ต้องต้มนานหน่อย
อือฮึ
อือฮึ
เยอะเลยนะแถวนั้นนะ
ใช่ไหม
ใช่แต่เป็นหน่อเขียวก็ส่วนใหญ่นะ
อืม
แต่มันมันมันมีดินแตกๆตรงนี้ด้วยนะ
มีดินแตกๆด้วย ถ้ามีดินแตกมีลุ้นนะ
อันนี้ปะล่ะ
อันนั้นหรือเปล่า อันนี้หน่อยหันหรือเปล่า
เออ
น่าจะเป็นหน่อนางดินเนาะ
อือฮึ
พ้นดินขึ้นมานิดนึง เพราะว่า เหลือตาเขานะ
เขาอาจจะได้เยอะแล้ว
ได้เยอะแล้วก็เลยไม่เอาเนาะ นี่ไข่สิ
ยังไง
โอ้สวยนะสวย
ใช่ไหม
กล้องเราจะซูมเอานะคะ เพราะว่าเรา มันใกล้ตลิ่งเกินไปเราเข้าไปไม่ได้ ได้ไหม
โอ้โห
อือหือ อือหือเรียบร้อยนะหน่อนางดิน หนึ่งหน่อได้แล้วอึ๊บอึ๊บ
อันนี้หน่อใหญ่แล้วนะเราจะให้มันเป็นลำ
อือหือ ดู
เราไม่เอา
ใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้น่ะเอาไปทำหน่อไม้ส้มได้นะถ้าอยากจะทำนะคะเนี่ยหน่อไม้ดอง จะเป็นหน่อใหญ่แบบนี้ ค่ะเราก็จะตามหาแบบริมตลิ่งไปเรื่อยๆเลยค่ะ เอฟ ซี ก็คือ เรามาไม่ทัน ชาวบ้านเนาะเขาก็ทำมาหากินกันก็หาหน่อไม้เหมือนกันหน่อขาวเราไม่ทันนะคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราเอาหน่อเขียวไปต้มนะคะ
แซ่บคือกัน
นู่น ฝั่งนู้นอีกอะ
อืม
แซ่บคือกันนะพี่น้องนะ อร่อยเหมือนกันนะคะแต่ว่าหน่อเขียวอาจจะได้ต้มนานหน่อยเพราะมันไม่หวานเนาะ มันจะออกขม โอ้ นี่ละพี่น้องเอ้ย เป็นไง
รอ รอลื่น
หล่อลื่น
ไอ้ก็รอเนาะ
ไอ้กะโลแม่นบ่ น้องในสายสิว่าสวยลื่นบ่
บอละ
นี่แหละค่ะความเสี่ยงของการหาหน่อไม้ริมตลิ่ง มันลื่นนะคะเอฟซี
นี่รองเท้า รองเท้ามันไม่ ไม่ตรงสเปคกับการใช้งานนะ
อืมมันต้องอีกอันนึงเนาะ
ใช่ที่มันเป็นปุ่มอะ
อือฮึ ไปค่ะแล้วก็หากันต่อนะคะ
มันหลบตาข้าไม่ได้หรอกนะ
เรามาเจอแล้วนะ นี่ อันนี้ ใบไผ่ปกอยู่นะคะ อุ้ยซุดลงไปอีกเธอ
สุดแล้ว
อืม สุดแล้วบ่
อืม เดี๋ยว
พอละ ไหน โอ้โห อืมแอดเตอร์มาเจออีกแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็น หน่อนางดินเลย
ใช่
ยังไม่โผล่
อือหือแข็ง
อืม
ข้างในก็มีอีกนะ
ฟ้าแฝดอีกต่างหาก
เอ้าแตก คือแตก
ทิ้งเลยไม่เป็นไร
อ๋อนอนเจาะ
มันเป็นหนอน มันขึ้นซ้อนกันอู้
ตัวนี้ได้นะ
อ่อนมากอู้ได้ได้ได้ ไปค่ะ
ไป
โอ้โห ใหญ่มาก
ตายเถอะมันอยู่แบบนี้ได้ยังไง
ใช่ไหมเออ โอ้โห ได้แล้วอ่อนๆเลยนะคะเนี่ย โอ้โห
ตายเถอะ
อ่อนๆเลย หน่อโตมากทุกคน
ไป
กับข้าวเย็นวันนี้ของเราหน่อไม้ล้วนๆเลยนะคะ
โอ้โห ไอเยอะเลยนะ
อือหือ ค่ะแล้วก็จะ ตามหาไปเรื่อยๆนะคะดูหน่อไม้ของเรา อืมเริ่มได้เยอะแล้ว ก็ ไปทำกับข้าวเย็นกัน เย็นนี้ก็ต้มหน่อไม้จิ้มน้ำพริกนะคะ ง่ายๆนะคะ ตอนนี้แอดเตอร์กำลังตามหา หน่อไม้อ่อนที่มันยังเป็นสีขาวอยู่ หน่อไม้นางดินนะคะแต่ยังตามหาไม่เจอส่วนมากก็จะเป็นหน่อเขียวไปเลย เป็นไงตัว
น่าจะไม่เจอแล้วแหละ
เพราะว่ามีชาวบ้านเพิ่นมาขุดก่อนนะ แล้วเพิ่นขุดขุดแบบหาไปขายอ่ะ
ใช่คือ ดูร่องรอยจากการขุดเนี่ยมืออาชีพเลยนะ
อือ
อืม
อืม
แบบขุดหาแบบโอ้โห
มืออาชีพเลย
มีแต่หน่อนางดินอ่ะ
ใช่รู้เลยอู้ หน่อไม้สีส้ม อันนี้นะสำหรับหน่อที่แทงยอดขึ้นมาแบบเป็นสีส้มแบบนี้แล้วอ่ะ อ่าเราสามารถตัดไปทำหน่อไม้ดองได้เลยนะคะเนี่ย ตัดไปทำหน่อไม้ดอง อันเนี้ย เพราะว่าเริ่มแก่แล้ว แต่เราหาไปแกงไปต้มนะคะเราต้องเอาหน่อเขียวกับหน่อขาวนะคะ
อ่ะ
และนี่คือหน่อไม้ที่เราหามาได้นะคะนี่มีไคลแม็กด้วยมีติดเห็ดโคนมาประมาณสี่ดอกนะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายเพราะมันมืดมากมันถ่ายไม่ได้นะคะแล้วก็ยากด้วย
อ๋อ
นี่เห็ดโคนกำลังออกเลยค่ะ เอฟ ซี มีติดเห็ดโคนมาสี่ดอกแล้วก็ เอ่อหน่อไม้นี่
โอ้โหหน่อยใหญ่เลย
สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะก็เราจะทำเมนูกินเย็นนี้ก็คือ ต้มจิ้มน้ำพริกนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่คอยชมคลิปคอยให้กำลังใจและคอย support นะช่องวิวกกอกมาโดยตลอดแล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะที่คอมเมนต์เข้ามานะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องวิวกกอกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ